สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากอียิปต์โบราณกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะคุยเรื่องสุสานฟาโรห์อลังการอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องที่อาจจะน่าตื่นเต้นกว่าในแง่ของความเข้าใจใหม่ๆ คือการค้นพบสถานประกอบพิธีทำมัมมี่ค่ะ หรือจะเรียกว่าเป็นโรงงานทำมัมมี่ก็ได้ที่ซักการา
ครับ ที่สักการาแหล่งฝังศพที่สำคัญมาก ๆ ใกล้ ๆ กับเมมฟิส เมืองหลวงเก่า
ใช่ค่ะ การค้นพบนี้เกิดเมื่อปี 2018 แล้วมันก็เปิดมุมมองเราเกี่ยวกับพิธีกรรมทำมัมมี่ไปเลย วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามันเผยให้เห็นแง่มุมธุรกิจความตายในยุคโบราณยังไงบ้าง โดยอิงจากบทความของ National Geographic Thailand ค่ะ
ครับ การค้นพบที่ซักการานี้สำคัญจริง ๆ ครับ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าซักการาคือนครแห่งความตายหรือเนโครโพลิสขนาดใหญ่มาก แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักโบราณคดีรุ่นก่อนๆ เขามักจะมุ่งไปที่สุสานหลวง หรือไม่ก็ยุคที่เก่ามากๆไปเลย การเจอสถานประกอบพิธีแบบนี้ ซึ่งจริง ๆ มันน่าจะมีอยู่ทั่วไป แต่กลับถูกมองข้ามไปเนี่ยมันเลยสำคัญมากครับ มันทำให้เราเห็นภาพเบื้องหลังกระบวนการที่ปกติเราไม่ค่อยรู้รายละเอียดกันเท่าไหร่
อ๋อค่ะ จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือเขาไปเจอปล่องลึก 12 เมตร ที่เหมือนถูกมองข้ามไปก่อนหน้านี้ พอทีมงานของดรรามาดานฮุเซน ขนทราย ขนหินออกไปเกือบ 40 ตันเลยนะคะ
โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ ตั้ง 38 ตัน แล้วก็พบกับห้องใต้ดินหลายห้อง ที่ไม่ใช่แค่ที่เก็บศพเฉยๆ
ใช่ครับ แล้วลักษณะห้องหลักที่เจอเนี่ย มันบอกชัดเลยว่าใช้ทำอะไร คือมีแท่นยกสูงๆ คล้ายๆ โต๊ะทำงาน มีร่องตื้นๆ รอบห้อง อันนี้น่าสนใจ สันนิษฐานว่าไว้น่าจะระบายของเหลวจากศพ
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญมากคือระบบระบายอากาศครับ มันเชื่อมกับอุโมงค์เก่า แสดงว่าเขาวางแผนเรื่องกลิ่น เรื่องสุขาอนามัยมาอย่างดีเลย ซึ่งจำเป็นมากนะสำหรับการทำงานกับศพใต้ดินแบบนี้
ค่ะ แล้วประเด็นที่ว่ามันคือธุรกิจนี่แหละคะ น่าสนใจมาก ในบทความดรฮุเซนบอกว่าผู้ประกอบพิธีเนี่ยมีหัวคิดหลักแหลมทางธุรกิจ มีการเสนอทางเลือกตามงบประมาณ อย่างหน้ากากศพ ถ้าไม่ไหวจะซื้อทองคำเงินก็มีแบบปูนพลาสเตอร์สีขาวปิดทองให้เลือก
ครับ หรืออย่างโถคาโนปิกที่ไว้เก็บอวัยวะภายใน
ใช่ใช่โทคโนปิก
ก็มีทั้งแบบหินอลาบัสเตอร์สวยๆ อันนั้นก็ราคาสูงหน่อย กับแบบที่เป็นโถดินเผาลงสีสวยงาม ก็เป็นทางเลือกที่ประหยัดลงมา
อืม
ประเด็นเรื่องทางเลือกเนี่ยแหละครับที่มันสำคัญมาก มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์แบบชัดๆ เลยนะ ที่ทำให้เห็นว่ามันมีอุตสาหกรรมงานศพจริง ๆ ที่เขาปรับตัวตามลูกค้ามีแพ็กเกจให้เลือก ไม่ใช่แค่เรื่องที่บันทึกในกระดาษปาปิรุส หรือเอกสารโบราณเท่านั้น มันทำให้เราเห็นภาพสังคม ภาพเศรษฐกิจตอนนั้น สมจริงขึ้นเยอะเลยครับ ว่าความเชื่อกับพิธีกรรมเนี่ยมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันจริง
แสดงว่าคนที่ไม่ใช่ระดับฟาโรห์หรือคนรวยมากๆ ก็ยังให้ความสำคัญกับการทำมัมมี่มากพอ ที่จะยอมจ่ายแม้เป็นแบบประหยัดใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ คือมันสะท้อนว่าความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย การรักษาร่างกายให้สมบูรณ์เนี่ย มันฝังรากลึกจริง ๆ ในสังคมอียิปต์ทุกชนชั้นเลย การมีตัวเลือกแบบนี้ก็ทำให้คนจำนวนมากเข้าถึงพิธีกรรมนี้ได้
ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องทางเลือกเรื่องราคาแล้ว อีกอย่างที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ เศษเครื่องปั้นดินเผาที่เจอเป็นพันๆชิ้นใช่ไหมคะ พอเอามาต่อกันใหม่กลายเป็นถ้วยโถเป็นร้อยๆใบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่พีคคือ ทุกใบมีฉลาก สลักชื่อสารที่อยู่ในนั้น แล้วก็วิธีใช้ในแต่ละขั้นตอนของการดองศพด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้คือสุดยอดข้อมูลเลย เปรียบเหมือนเราเจอตำราหรือคู่มือการทำมัมมี่ฉบับสมบูรณ์ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันให้ข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เกี่ยวกับส่วนผสมขั้นตอนที่แม่นยำ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็อาศัยการตีความจากภาพจากเอกสารเป็นหลัก อย่างที่คุณดิทริช ลาอูพันธรักษ์พิพิธภัณฑ์อียิปต์บอกไว้ในบทความนะครับว่าสถานประกอบพิธีแบบเนี้ยมันถูกขุดค้นน้อยมากจริง ๆ มันเลยเกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ในความรู้ของเรา
อ๋อค่ะ การค้นพบนี้ก็เลยเหมือนมาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้น ดรฮุสเซนถึงกับบอกว่านี่ทำให้เราสามารถพูดถึงโบราณคดีว่าด้วยการเตรียมศพทำมัมมี่ได้เป็นครั้งแรกเลย แล้วเหมือนจะมีการค้นพบอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ อย่างมัมมี่ชื่อทาดีฮอที่สมบูรณ์มาก
ครับ มีมัมมี่สภาพดีหลายร่างเลยครับ
ๆแล้วก็มีกรณีไอผุดที่ชื่อเหมือนนักบวชชาย แต่พอวิเคราะห์โครงกระดูกโดยคุณหมอซาฮาซาลีม นักรังสีวิทยาบัมพการก็เอ๊ะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
ใช่ครับใช่ เรื่องนี้น่าสนใจ เป็นการตีความใหม่ ๆ ที่ได้จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์โดยตรง
ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็ตอกย้ำนะคะว่าการค้นพบใหม่ๆ เนี่ย มันยังท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราได้ตลอดเวลาเลย
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดีอยู่แล้วครับ ยิ่งเจอหลักฐานใหม่ ภาพอดีตก็ยิ่งชัดเจน ยิ่งซับซ้อนขึ้น
งั้นสรุปได้เลยนะคะว่าการค้นพบที่สการ่าครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าการทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณ มันไม่ใช่แค่เรื่องพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่มันคือธุรกิจที่ซับซ้อน มีการจัดการเป็นระบบ มีขั้นตอน มีทางเลือกบริการตามฐานะของผู้คนในสังคมเลย
ครับ และการเข้าใจมุมนี้ มันช่วยให้เรามองอารยธรรมอียิปต์โบราณได้ สมบูรณ์ขึ้น สมจริงขึ้นทำให้เห็นชีวิตประจำวัน เห็นโครงสร้างเศรษฐกิจการจัดการที่มันอยู่เบื้องหลังความเชื่อ สิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ที่เราเห็นกัน
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าการผสมผสานกันระหว่างความเชื่อ พิธีกรรม แล้วก็การค้าในเรื่องความตายแบบนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะเฉพาะของอียิปต์โบราณหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นรูปแบบที่เราอาจจะเจอได้ในสังคมอื่น ๆ ต่างยุคต่างสมัย หรือแม้แต่ปัจจุบันเอง
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
แล้วก็ยังมีแง่มุมชีวิตประจำวันแบบไหนอีกบ้างของชาวไอยคุปต์ที่ยังคงรอเราอยู่ใต้ผืนทราย รอวันที่จะถูกค้นพบต่อไปนะคะ